ช่อมะกอกหลอกผี
เอาละครับมาอีกถึงอีกหนึ่งเรื่อง เรื่องสมัยเรียน
ใช่
อ่ะ
ประถม
ประถมประถม
ประถมเลยค่ะก็เป็นการเข้าค่ายตามภาษาที่แบบว่าเด็กๆก็ต้องไปเข้าค่ายต่างจังหวัดด้วย
อ่าฮะ อืม
อ่าแล้วทีนี้มันก็จะเป็นบ้านพักที่เป็นไม้
ครับ
แล้วมันอยู่ติดกันหลายๆหลัง
อ่า
หลังหนึ่งจะมีสองชั้น ก็คือ แจกจ่ายเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า ประมาณนั้นก็แบ่งแจกจ่ายกันไปตามห้องเพราะฉะนั้นทุกหลังจะมีคนอยู่
ครับ
ทุกชั้นจะมีคนอยู่
อืม
แต่ทีนี้โอเคตอนกลางคืนก็ไปทำกิจกรรมที่ห้องโถงกัน แบบว่าเต้นร้องเพลงตามภาษาแต่เพื่อนอ่ะคนนึงเนี่ย จะไปเอาของที่ห้อง
อ่าฮะ
แต่เขาไม่กล้าไปคนเดียวแล้วก็โอเคมาชวนเราได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาก็เปิดไฟอะไรกันไปเดินไป เพราะว่าโอเคทางมันอาจจะมืด แต่ว่าที่ตรงนั้นมันก็มีไฟ
ครับ
อืม แล้วทีนี้พอขึ้นไปปุ๊บเพื่อนอะนอนอยู่ใกล้ประตูทางขึ้นทางเข้า
อ่า
เขาก็ไปค้นหาของอะไรของเขาแต่เราอะนอนริมระเบียง
อืม
อะอยู่คนละฝั่งเลย เราก็เออชิวๆรอเพื่อน เราก็เดินเดินรออะไรไป แป๊บนึงเราก็ ตึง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 เสียงไม้อะ เงี้ย แล้วก็มีคนมาเอาของ <laughs> เดินเล่นอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างงี้ เราก็แบบ แน่ ปึ๊บ
เปิดไป
แอะ มันแอะด้วยความเราแบบลันลาก่อนอะ
อ่า
แบบ เฮ้
ทำไมฮะ
มันไม่มีอะไรเลยพี่
ไม่มีไม่มีใคร
มันมีแต่อากาศและความมืด หนู
ซึ่งถ้าเกิดจะวิ่งตรงนั้นน่ะ มันจะหายไปเลยเป็นไปไม่ได้
แล้ว เสียงชัดมาก
อืม
เงี้ย
อืม
ใครๆก็มั่นใจปะ ว่ามัน ไอเราก็มั่นใจ
อืม
จะให้โหลเพื่อน
อืม
แล้วมันแอะแล้วนะแอะ ดังๆด้วยนะ จังหวะนั้นคือหนูช็อก แล้วหนูก็
ค่อยๆค่อยๆปิดเหมือนเดิม
เดินมาหาเพื่อนอย่างช้าๆเพื่อนก็ได้แบบ อะไรอ่ะเมื่อกี้ทักอะไรร้องอะไร เราก็แบบเอาละ
อืม
เดี๋ยวค่อยพูดนะเพื่อน
อืม
เสร็จยัง <laughs> รีบไป เพื่อนก็เอะแล้วแหละ แล้วก็ไปถึงตรงนู้นก่อนแล้วก็ค่อยเล่าว่า
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนก็แบบ เราไม่ได้ยินอะไรเลยนะ แต่เราได้ยินชัดมากนะ
อืม
แต่เพื่อนไม่ได้ยิน ซึ่งต่อให้เขา อยู่ฝั่งนู้นอะยังไงก็ได้ยินเพราะ มันเป็นไม้ทั้งเส้น
อ่าฮะ
พี่เข้าใจใช่ไหมการที่มันเป็นไม้ทั้งเส้นอะมันเหมือนกระเทือน
ใช่
มันกระเทือนต่อกันอยู่แล้ว
ใช่
มันไม่มีทางที่หนูจะนี่แล้วนั่นไม่ได้ยิน
ครับ
อืม
อืม
ทีนี้แล้วก็ ขอให้คืนนี้ไม่มีอะไร นอนระเบียงด้วยสิ <laughs> แล้วก็เจอที่ระเบียง ก็แบบด้วยความเหนื่อยแหละโชคดีไปก็หลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็หลับไปแล้วก็คิดว่า ถือว่าเบาแหละไม่มีอะไร แต่พอ แป๊บหนึ่งโอ้ ทั้งโรงเรียนเล่าเลย แกห้องเนี้ยเจออย่างนี้อะไรอะไรอะอยากฟัง โอ้ยมันเจอขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าเขาบอกห้องเนี้ย เจออย่างนี้นะแบบ ก็คือมันมีตั้งแต่เข้าไปในห้อง เขาก็บอกว่า มันเป็นคาน แล้วก็
อ่าฮะ
ทุกคนเห็นว่ามีพวงมาลัย ไหว้แขวนไว้อยู่
อืม
แต่ทุกคนก็ไม่ได้อะไร
ไม่ได้เอะใจอะไร
ใช่ แล้ว เขาก็อ่ะ แต่พอ ตอนหนึ่งที่มันมีคนแบบว่า มานอนกันอะ เขาบอกว่าทุกคนนอนไม่หลับ
อืม
ทุกคนเห็นว่ามีผู้หญิงชุดขาวผมดำ นั่งอยู่บนคาน
นั่งอยู่บนคานเหนือหัว
นั่งห้อยขา
นั่งห้อยขาบนคานเหนือหัวนอนเราเนี่ยนะ
ตรงใกล้กับพวงมาลัย
อือหือ
ทุกคนนอนไม่หลับได้แต่แบบ เงียบๆใน มันเหมือนทำอะไรไม่ได้อะสงสารเหมือนกัน <laughs> พอเรานึกย้อนเราก็สงสารเด็กนะ
อืมอืม
แต่ทีเนี้ยเขาแบบเนี่ยมีตอนหนึ่งที่ เหมือนมีคนเขาก็แบบ จะเดินออกไประเบียงก็จะมีคนอยู่บ้างแต่น่าจะไม่ครบทุกคนอยู่แหละ
อืม
เขาก็จะเดินออกไประเบียงแล้วทีนี้ เขาก็เปิดระเบียงปุ๊บ ห้องนั้นนะพอเขาเปิดปุ๊บ เขาบอกเขาเห็นผู้หญิงผมยาวดำชุดขาว
อืม
เหมือนหันพิงระเบียงหันไปทางข้างนอกอะแล้วเห็นแต่ข้างหลังอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเหมือนคนนั้นเห็นคือเขารู้เลย คือไม่ใช่แน่ๆคือเขากรี๊ดลั่นแล้วก็เหมือนแบบไอ้นี่แล้วเพื่อนทั้งห้องก็เฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็แบบ เฮ้อ เริ่มประติดประต่อแล้วก็แบบ เดี๋ยวนะห้องที่เจอเนี่ยห้องไหนนะแล้วก็นั่งไล่ห้องใช่ไหม อ้าว มันห้องฝั่งซ้าย
อืม
ฝั่งซ้ายของเรานี่นาก็คือระดับเท่ากันเพียงแต่ห่างออกไปนิดเดียว
อืม อ่า
อ่ะทีนี้เราก็แบบเฮ้ยถามจริง ไปถามเลยนะ ไอ้ตอนที่ เจอเราเห็นที่ระเบียงแล้วกรีดเนี่ยช่วงกี่โมง
อืม
เขาก็บอกประมาณแบบว่าดึกดึกแล้ว แบบเราจำได้ว่าตัวเลขอะ พอเขาบอกมาปุ๊บ แล้วแบบ นั่นมันก็เวลาที่เราได้ยินเสียงนี่นา
ที่เราได้ยินเราเจอ
ได้ยินตึงตึงตึงเราก็เลยแบบหรือว่าเหมือนพอผีเขาไอ้นี่ปุ๊บ
อืม
การที่เขาวิ่งผ่านหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันเหมือนส่งมาที่เราด้วย
อืม
เพราะเราได้ยินเลยว่ามันจากซ้ายไปขวา
อืม
เรามั่นใจมากก็เลยแบบ แล้วทีเนี้ยก็มี เหมือนเคยเล่าเรื่องเนี้ยให้เพื่อนฟังเพื่อนที่แบบ ไม่ได้โตมาด้วยกันนะ
อ่า
แล้วเพื่อนก็แบบเฮ้ยแก ใช่ที่นี่เปล่าวะ ที่มันเป็นอย่างนี้แล้วมีห้องอาบน้ำแบบว่าเป็นแบบว่าใหญ่ๆแล้วทุกคนต้องตักอาบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็บ้านอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ ใช่มันมีอยู่ห้องนึงเจอมา
เหรอ
ก็คือทุกคนเจอ
จังจัง
ห้องนั้นทุกคนเจอแล้วก็
จังหวัดประมาณไหนฮะ
โอ้มันนานแล้วหนูจำไม่ได้
จังหวัดอะเหรอจำไม่ได้
ใช่แต่ต่างจังหวัด
อืม
แล้วทีนี้ก็ เหมือนเด็กๆที่เขานอนกันไม่หลับห้องนั้นน่ะน่าสงสารมากเขาบอกตอนออกมาก็เก็บของ แล้วก็พี่แม่บ้านอ่ะ ก็เอาพวงมาลัยมาเปลี่ยน ตอนเช้า
อืม
เหมือน น่าจะ
ต้องไหว้ทุกวัน
อืม
คงต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
แต่ก็ถ้าหนูถามนะถ้าถามหนูเออถ้าถามหนูหนูว่า เขาไม่ได้ทำอะไร หมายถึงว่าเขา
อาจจะมาดูแลปกป้อง
อยู่ของเขา
เออ
แต่ว่า เขาอาจจะแบบชัดมากถึงขนาดแบบ ทั้งห้องเห็นอะเพราะบางอย่างอะใช่ป่ะที่บางคนอาจจะเห็นบางคนอาจจะไม่เห็น
อืม ครับ
แต่นี่มันเห็นทั้งห้อง <laughs> หนูว่าพอสมควรนะหรือการ
เราแรงพอสมควร
ใช่หรือการที่เขาแค่แบบผ่านอะผ่านห้องเรา
อืม
หรือเขาแบบหรือวิญญาณจะทำอะไรก็แล้วแต่อะ
อืม
เฮ้ยหนูได้ยินมันชัดมากเลยอะมันคือเสียงวิ่ง
อืม
แล้วเสียงไม้
ก็อาจจะเป็นเพราะเรา
แล้วก็เซนด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
มีเซนส์ด้วย สามารถรับรู้ รับได้ยินเสียงเห็นด้วย
ใช่
อืม
ก็แบบโอ้ มันใช่
เสียดายหนูจำจังหวัดไม่ได้
จำไม่ได้
ถ้าจำจังหวัดได้นี่ น่าจะเป็นจังหวัดเดียวที่เขาพูดถึงบ่อยๆแน่ๆเลย
น่าจะ มีเข้าค่ายบ่อยๆแล้วก็ยังเปิดอยู่
ใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ
หนูว่ายังเปิดอยู่
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาไปเจอกัน
อืม อืม
อืม
<laughs>
เออจ้ะ แล้ว หลังจากเรื่องนี้มีเรื่องอื่นอีกไหมฮะที่ประสบพบเจอมา
จะเป็น ถ้าตัวหนูเองจะเป็น มันเป็นความฝัน
อ่า
เป็นความฝัน เรื่องพญานาค แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็จะเป็นเรื่อง
อืม
เป็นเรื่องที่แบบมันเหมือนเป็น question mark
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ย
อ่ะ
เอาอันไหนดี
เอาไหนดีเอาไหนดีเอาเรื่องของที่เขาเล่าให้ฟังมาก็ได้อ่ะ
โอเค
อ่ะ
ก็คือเรื่องนี้เป็นคนที่หนูรู้จัก
อ่ะ
กับตัวเลยรู้จักอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ก็แบบจะรู้สึกแบบ เราตื่นเต้นไปกับเขาด้วยอะอะไรเงี้ย ก็คือเขาเมา เล่นเต้นอ่ะแล้วเขาก็ไปพักห้องเพื่อนปกติ
ครับ
แบบเออเดี๋ยวค่อยกลับบ้านอะไรเงี้ยก็คือ พักห้องเพื่อนซึ่งมันเป็นคอนโด เป็นระเบียง
อืม
แบบยาวๆโถงเนอะโถงยาวๆ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเขาบอกว่า ห้องเพื่อนอะอยู่ริม
อืม
ริมนี้เขาก็นอนแล้วห้องอื่นเขาก็ไม่เคยไปใช่ไหมเขาก็นอน
อืม
ทีนี้พอเขานอนพักเขาก็กะว่าอะตอนเช้ากลับบ้านนะ แต่พอตื่นมาเขางงมากทุกคนหนู หนูตื่น ตื่นทุกคนเออแล้วทุกคนแบบมานี่มาแบบ เขาก็แบบ หืม แล้วพอเขาลืมตามาเขาบอก คนล้อมเขาเต็มเลย
อืม
เขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้แบบก็มีหญิงชายก็บอกว่าหนูมาทำอะไรที่นี่ลูก หนูเข้ามาได้ยังไง
อ่า
นี่ห้องลูกสาวเขานะอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็งง คือเป็นใครก็งงไหมว่าเหมือนเรานอนห้องเพื่อนเรารู้จักเพื่อน
อ่า
แต่เราตื่นมาแล้วมีคนพูดอย่างนี้แล้วสถานที่ไหนก็ไม่รู้
อืม
ไม่ใช่ห้องเพื่อน มันมีแต่คำถามแล้วเขาตอบอะไรไม่ได้
อืม
ใช่ไหม แล้วเขาก็แบบ เออหนูแบบเนี่ยห้องเนี้ย ลูกสาวเขา ชื่อนี้
ไม่รู้จัก
ทุกอย่างคืองงไปหมด
อืม
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเห็นหนูมานอนนานแล้ว คือเหมือนเขาบอกว่าเขาจะกลับมาที่ห้องนี้นานๆที
ครับ
พ่อแม่เขาอะ
อืม
แล้วก็พอกลับมาเขาก็จะไข แต่เนี้ยพอเขาไขอะเขาก็บอกว่า เจอหนูอะนอนอยู่กลางห้อง
อืม
อย่างเงี้ยกลางห้องเลยนะ <laughs> ถ้าคนปกติอะเอาจริงมีโซฟามีโต๊ะมีเตียง
ก็ต้องไปนอนโซฟาไปนอนเตียงอืม
ใช่ไหมโดยปกติ
อืม
แต่เขาบอกนอนตรงๆอย่างนี้ที่พื้นกลางห้องเลย
อืม
เขาก็งงหรือว่ารู้จักหรือเป็นอะไรหรืออย่าง คือพี่คนนั้นเขาก็ได้แบบ
ก็ไม่รู้ก็ตอบไม่ถูก
ไม่ ทำไม่ถูกนี่เขาก็มาแบบพยายามแบบ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอเขาออกมาปรากฏว่ามันคือชั้นเดียวกัน
อืม
มันคือชั้นเดียวกันแต่คนละห้อง ห้องคนที่เขานอนตอนนั้นอะอยู่ตรงนี้ ส่วนห้องอีกคนหนึ่งอะเดินมาไกลมาก
อืม
อีกริมนึง เขาก็ได้แต่คำถามว่า เดินมาได้ยังไง
ไปยังไง
ไปยังไงเข้ามายังไง
ไปตอนไหน เออ
ห้องก็ล็อก
นั่นน่ะสิ
กุญแจเขาไม่มีเขาก็รู้แต่ว่าเขาไม่มี
อืม
ทุกอย่างมันเป็นคำถามหมดเลย
อืม
ซึ่งโอเคเขาก็แบบ เฮ้ย เราละเมอเหรอ นึกออกปะเป็นเราเราก็เฮ้ยเราละเมอแต่ เข้าได้ยังไงทำไม เออ
ละเมอก็เปิดไม่ได้ไม่มีกุญแจ
แต่ มันเหมือนแบบมันไม่มีกล้องถ้ามีกล้องจะเห็น ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
แต่มันไม่มีไง
อืม
เออซึ่งปกติถ้าโถงนี้เขาก็ไม่ค่อยมีกันหรอก ห้อง
อืม
คอนโดปกติอะเขาจะไม่มี
ครับครับ ครับ
เออแล้วก็ เขาก็แบบ ทีเนี้ยเขาก็ ด้วยความที่น่าตกใจอยู่ว่า สองสองผู้หญิงผู้ชายที่เขามาบอกเนี่ย ว่าหนูหนูอย่างนั้นนี้ ห้องเนี้ยเป็นห้องลูกสาวเขาแต่ลูกสาวเขาว่าเสียไปแล้ว
อ้าว อืม
ลูกสาวเขาเสียไปแล้วนะ
อืม
เป็นเพื่อนเหรอ
ก็ไม่รู้จัก
อืม ทุกอย่างแบบ เฮ้ย เขาได้แต่ คือมันไม่ได้กลัวก่อนนะมันได้แต่
อืม มันอะไรวะ
สะดุ้งเหมือนคนกำลังหาเหตุผลว่า
อืมอืม
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยไปหาข้อมูล ว่า ห้องนี้คนคนชื่อนี้ เสียหรือว่าอะไรในก็คือเหมือนกระโดด
อ่าฮะ
อืม แล้วปรากฏว่าวันที่เขาไปเนี่ย เป็นวันที่ตรงกับวันเกิดของ คนคนนี้ที่ไปนอนอยู่
ของเจ้าของห้องผู้หญิงคนนี้
ก็คือวันที่ผู้หญิงเขาไป
เออ
ตรงกับวันเกิดของคนที่นอนเข้ามานอนเนี่ย
อืม
โดยที่เขาก็แบบ เฮ้ยทำไมมันเชื่อมกัน
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังงงๆอยู่
แต่จนป่านนี้ก็ไม่สามารถหาได้ว่าเข้าไปได้ยังไง
อืม และเขาต้องการอะไร
ใช่
ที่เราเข้าไปอยู่ในนั้น
ใช่
อืม
มันแบบ
ก็ยังหาคำตอบไม่ได้
ไม่ได้แต่มันก็น่ากลัวคือเราคิดในแง่ของว่าคนทั่วไปอะถ้า พ่อแม่ของเขา ไม่มาเช็คห้อง
ครับ
เขาจะนอนไปนานแค่ไหน
อืม
เขาจะตื่นหรือเปล่า
เขาจะตื่นหรือเปล่า
เพราะว่าปลุกนานมากเขาบอกปลุกนานมาก
อาจจะหลับลึกจนไหลไปเลย
ไม่รู้
ที่เขาเรียกว่าไหลตายหรืออะไรอย่างนั้น
เรา คือเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
หรือถ้าเกิดเขาตื่น คือถ้าเกิดโอเคถ้ามันเป็นประตูแบบ เปิดได้เลยมันก็อาจจะเปิดได้แต่ถ้าเกิดมันมีแม่กุญแจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ข้างในจะเปิดยังไง
ใช่
คือเราไม่รู้ว่าตอนนั้นอะว่ามันล็อกยังไง
อืม
คือทุกอย่างแบบ
เอ๊ะไปหมดทุกอย่าง
ใช่จนป่านนี้ก็หาคำตอบไม่ได้
อืม
แต่ว่ามันมีจุดเชื่อมไงจุดเชื่อมว่าทำไมวันที่เสียตรงกับวันเกิด
วันเกิดผู้ชายไป
วันเดือนอะตรง
เหรอ
ใช่
วันด้วยเตือนด้วย
เดือนด้วยตรง แต่ปีไม่ตรง
อืม
อืม
หรือว่าเขาจะเอาไปเป็นตัวตายตัวแทน
ไม่รู้
ตามความเชื่อนะ
อืม
ครับนั่นแหละครับ ก็เป็นอีก เรื่องสั้นๆที่น้องป๋อมแปมมาถ่ายทอดให้ฟัง รอบหน้าถ้าน้องป๋อมแปมมีเรื่องราวตื่นเต้นอะไรอีก
ได้
ในกองถ่ายหรือตาม ห้องภาคต่างๆก็
ที่มัน วาย ห้องนี้หรือเปล่าคะ
<laughs> ห้องนี้ไม่มี ครับ ถ้าต้อง
ทำไมไม่มีเสียงสูงคะ
ไม่มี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 
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มี เห็นอะไรไม่เห็นเลยนะฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นอ๋อหน้าอยู่ตรงนั้น
ไม่เห็นนะฮะ พี่มากอกพี่มากอกครับผมโอเคครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าอ้าวน้องปอมแปมฝาก
พี่มากอกพี่มากอก
ช่องทางการติดต่อหรือว่าให้แฟนๆ ติดตามผลงานได้ที่
อ่า ก็ถ้าเกิดเป็นช่างแต่งหน้านะคะจ้างได้ <laughs> แต่งหน้าแบบว่าออกงาน
ช่างแต่งหน้า อืม
อีเวนต์แล้วก็โฆษณา แล้วก็ ผีปาร์ตี้แฟนซีได้หมด
งานแต่ง
ได้หมด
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 เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้
ได้หมด
อ่า
ค่ะ
ครับติดต่อได้ที่
อ่า บอกเบอร์เลยไหมคะ <laughs> หรือยังไง
หนูเอาที่มัน save หนูอะฮะ
save หนูเหรอ
เออซี save หนู
IG IG
R I G I G I G
IG พมพมมนทิชาค่ะ
อ่า
POM POM แล้วก็ MONTICHA
อ่าเข้าไปถ้าจะสนใจก็เข้าไปดูผลงานหนูในนั้นได้ที่มีแต่งหน้าให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ Facebook ก็ชื่อนี้
เฟซบุ๊กก็ชื่อนี้
แล้วก็ TikTok ก็ชื่อนี้ชื่อเดียวกันหมดเลย
อ่า
จะได้หาง่าย
อ่า จะได้หาง่ายนะครับเข้าไปดูผลงานของน้องบอมแปมได้ในการแต่งหน้าให้กับ
ค่ะ
นักแสดง ตัวประกอบต่างๆคู่บ่าวสาวอะไรอย่างนั้นก็เข้าไปสนใจติดต่อน้องได้ในข้อความได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
direct message ไปถึงน้องได้เลยนะครับ
หรือว่าจะมีงานภาคก็ติดต่อได้
งานภาค งานภาคส่วนใหญ่ให้เสียงเป็นตัว อะไรเอ่ย
โอ้
หลากหลาย
หลากหลายค่ะ หนู
เด็ก
พูดไม่ถูก
เด็กผู้ชายก็มี
เด็กผู้ชายแล้วก็ ผู้หญิงก็จะแบบ ถ้าเป็นคนเลยก็จะแบบมีความแบบสวยหรือเซ็กซี่หรือว่าภูมิฐาน
อืม
อะไรประมาณหนึ่งค่ะ
ก็ภูมิฐานตามมันเหมือนที่
เออก็หนูก็
ตามความเป็นจริงของเรานะ
อายุ
อ่า ครับเอาละฮะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
<laughs> ค่ะ
พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้
ช่อมะกอกหลอกผี